น้องเก้ามาดูน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับดูซิน้ำขึ้นสูงถึงถนนเลยครับเพื่อนๆดูซิ
รถตกลงนะ
ท่วมมาตรงนี้เลย อุ้ยป้าแปมเจออะไร อุ้ยหอย
หอยพี่เก้าเก้ามาดูหอยครับ
หอยอะไรเนี่ยอุ้ยตัวใหญ่เลย
สองตัวครับ
มีสองตัว ว้าวน้ำเข้ารองเท้าเหรอครับ ดูสิน้ำท่วมเลยนี่ นี่คนมาหาปลาเลยครับเพื่อนๆเฮ้ย
หอยเก้ายังไม่ต้องขึ้นไปครับ
น้องก้าวอย่าออกไปจากตรงนี้ครับเดี๋ยวรถมา
จับเลยไหม
ไหนไหนน้องก้าวจับให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ก้าวจับไหม ฮะ ไหนจับยังไงอุ้ยจับได้แล้วไหนเป็นตัวยังไงครับ อุ้ยไหนแม่ดูหน่อย ว้ายมันเกาะกันเลยเอาไว้อย่างนี้เลยครับอย่าเอาเอาลงน้ำอึ๊บไปแล้ว